สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพวงกุญแจนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น พวกพวงกุญแจพวกการ์ตูนนะครับ แล้วก็พวกที่มันสวยๆนะครับ เราก็มาเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกนี้เป็นพวงกุญแจหัวบัมเบิลบีนะครับ จาก Transformer นะครับ อันนี้ก็สภาพปานกลางนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นงานแท้นะครับนี่ครับ มีปั๊มครับผม งานแท้ Hasbro นะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็มันมัดรวมมาสามตัวเลยนะครับ ผมก็ขี้เกียจแกะออกแล้วนะครับ บางตัวตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตัวอื่นก็สภาพดีนะครับ ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ เป็นงานแท้นะครับ หัวก็เนี่ยครับยกได้ทุกตัวนะครับ อันนี้ก็จะใส่เสื้อแอปเปิลนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อสีเขียว ก็เป็นลายกระต่ายนะครับ พวงนี้ผมก็ได้มาทั้งหมด สามสิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นพวงกุญแจที่หลายๆคนก็รู้จักนะครับท่านผู้ชม มาจากเรื่อง One Piece นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพระเอกนะครับ มังกี้ดีลูฟี่นะครับ อันนี้ก็สภาพดีนะครับ มาพร้อม ป้ายของมันนะครับ เป็นงาน Banpresto นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีลายอื่นๆนะครับ ผมก็ได้มาตัวเดียวนะครับ ไองานนี้นะครับ นี่ครับมีสติกเกอร์แมวทองจากโตเอะนะครับ อันนี้ก็ชั่งกิโลนะครับ ผมได้มาในราคา สิบสอง บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจรูปปลานะครับ เขียนว่าฟิฟิไอแลนด์นะครับ ก็คือเกาะฟิฟินะครับ นี่ก็ด้านในจะเป็นเหมือนปลาทองนะครับ แล้วก็จะมีหอยแล้วก็มีสาหร่ายนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเป็นรูปทรงไข่นะครับ เกาะนี้ น่าจะอยู่มาเลนะครับ ไม่ก็อยู่สิงคโปร์นะครับ ของที่ผมได้มาก็มาจากนั้นแหละครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นพวงกุญแจรูปหอยนะครับ แล้วก็ลายก็จะเป็นทะเลแล้วก็เป็นปลานะครับ เขียนว่า Sunny Side นะครับ คูชุกุรินะครับ นี่น่าจะเป็นแบบถ้าจะไม่ผิดชิ้นนี้มาจากโกดังญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็สภาพปานกลางนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็น่าจะเป็น Star Wars นะครับ เป็นพวงกุญแจ Star Wars นะครับ ถ้าถอดพวงกุญแจก็สามารถให้เป็นโมเดลได้นะครับ นี่ครับ ดาบมันเมื่อก่อนไม่หักนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะทำตกนะครับ แล้วก็หักแล้วก็สาบสูญไปนานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นงานแท้นะครับผมมีปั๊มนะครับ ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับผม พวงกุญแจชิ้นนี้มาจากโกดังญี่ปุ่นนะครับ เขียนว่า akita นะครับ ดูจากชุดมันน่าจะเป็นเหมือนคนถ้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้สภาพดีนะครับผม ด้านหลังก็เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับผม ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็เป็นพวงกุญแจรถถังนะครับท่านผู้ชม นี่ก็สามารถตั้งโชว์เป็นโมเดลได้ด้วยนะครับ หรือว่าเอาไปทำเป็นใส่พวงกุญแจนะครับ ใส่กับกุญแจรถกุญแจบ้านนะครับ แต่ผมก็ซื้อมาไม่เคยเอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับ ผมก็ชอบซื้อเก็บนะครับพวกพวงกุญแจ นี่น่าจะเป็นงานฝีมือนะครับ ไม่มี ไม่มีปั๊มนะครับ สีไม้ก็ไม่เท่ากันนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ พวงกุญแจชิ้นนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นเกมหรือว่าเป็นการ์ตูนนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่แกะนะครับ นี่ครับ มีป้ายด้านหลังด้วยนะครับ ผมก็ขอไม่แกะให้ดูนะครับ ปั๊มก็มีนะครับที่หัวนี่ครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับผม มันคือพวงกุญแจจากหนังดังจากหนังเรื่องอินเดียนาโจนนะครับ ผมก็ไม่เคยดูนะครับ แต่ก็รู้ว่าหนังมันดังนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนรูปเป็นหัวควายหรือเปล่านะครับ เป็นโครงหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็มีแมงป่องทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ก็มาจากโกดังญี่ปุ่นครับผม ด้านหลังก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า Made in China นะครับ เป็นงานแท้อยู่นะครับ นี่ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ชั่งกิโลก็ตกไปหลายบาทนะครับ ชิ้นนี้ก็ชั่งกิโลก็ได้มาในราคา สามสิบบาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวพวงกุญแจต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกพวงกุญแจโมเดลหรือการ์ตูนนะครับ แล้วก็เป็นพวงกุญแจนี่ครับสวยงามนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีของทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับ เป็นมือหนึ่ง สองชิ้น แล้วก็เป็นมือสอง สิบชิ้นนะครับ บางอันก็ได้จากโกดัง แล้วก็บางอันก็ได้จากตลาดแถวบ้านนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ